วิธีเลือกออฟกระเป๋าทหารระวังพลาดแล้วเปลี่ยนไม่ได้ สวัสดีครับผมเอ็มคุง StopsGame หยุดหัวใจไว้ที่เกม มาเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเป็นคลิปสั้นขยันซอยนะฮะเราจะไปทำการแลกเปลี่ยนเขาเรียกว่า costume soldier backpack อะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมฮะก็คือตัวนี้นะครับตอนนี้ผมได้มาแล้วนะฮะ ตัวนี้นะครับเวลาเพื่อนๆได้มาเนาะจากพ่อค้าแม่ค้าหรืออะไรก็ตามนะครับตัวนี้ มันจะอยู่ถึงวันที่31ธันวานะครับเพื่อนๆจะต้องใช้งานทำการไปออฟอยู่ที่พอเทล่านะเดี๋ยวผมจะพาไปทำตัวนี้เมื่อเราได้มาแล้วนะครับมันจะเป็นกล่องตัวนี้ยังสามารถเดลได้นะครับยังสามารถเดลได้แต่ถ้าเราเปิดมาแล้วเนี่ยจะติด ID นะก็คือเข้าคาฟ้าได้แต่ไม่สามารถเดลให้คนอื่นหรือขายได้แล้วนะครับฝากคุณมารุคุงซื้อมาอีกรอบหนึ่งเนาะเพื่อนๆก็ติดต่อคุณมารุคุงได้นะครับผมจะแยกกลุ่มเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นสปอนเซอร์เนี่ย 100% ถูกตัวแน่นอนแต่ถ้าเกิดโกงก็จะเป็นเขาเองโกงนะฮะ <laughs> กันความปลอดภัยให้เพื่อนๆแล้วกันเนาะวิธีการนะครับให้เพื่อน warp มาที่พอนเทล่าก่อนนะแล้วก็เดินออกมาทางนี้ครับมาที่ถนนหลักนะแล้วก็เดินตรงขึ้นไปเลยนะครับนี่ยาวไปยาวไปฮะ เสร็จแล้วก็ไปจนถึงกลางเมืองพอนเทล่านะตรงนี้โอ้โหผู้เล่นเพียบเลยนะให้เพื่อนๆนะครับเดินมาตรงนี้เห็นไหมครับว่าจะมีเจ้าตัวนี้อยู่เป็นเจ้าตัวกบชื่อว่าสเปนเอนชาร์เลเซอร์นะเราสามารถเลือกได้1อย่างเท่านั้นนะครับไม่สามารถแก้ไขได้เลือกดีๆตอนนี้ผมกำลังจะเลือกเป็นเจ้าตัวหินลด fix cast time 0.3 วิอันดับแรกนะครับให้เรา double click เปิดเลยฮะปุ๊บ มันจะได้เป็นเจ้าตัว hood มานะอยู่ในช่องตรงนี้แถบที่2นะครับยังเป็น hood อย่าเพิ่งทิ้งนะฮะ <laughs> เราก็ทำการเปิดก่อนนะครับก็คือใช้แว่นส่องนะใครมีแว่นอยู่ในตัวนะครับก็ให้เราเนี่ยคลิกไปตรงนี้นะครับแล้วก็กด Ctrl คลิกขวา ตัวนี้ก็ได้ครับหรือจะใช้แว่นส่องปกติก็ได้นะครับมันจะได้เป็นตัวนี้มาแล้วนะ Costume Soldier Backpacker ต่อให้นะโอเคนะครับตัวนี้กระเป๋านี้พอเราเปิดแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ double click ใส่ไปเลยนะตอนนี้เห็นไหมผมใส่กระเป๋าหลังแล้วนะครับนี่เท่ไหมไม่เท่เท่าไหร่ <laughs> แต่ก็ราคาถูกไง คลิกคุยใหม่อีกรอบนึงนะครับกด next next ครับช้าๆครับผมเลือกข้อแรกครับกดโอเคนะฮะ กด next นะครับปุ๊บ เขาให้เลือกแล้วนะเพื่อนๆจะใช้อะไรกันแล้วแต่เลยนะครับแต่ผมจะเลือกเป็นลด fix cast time 0.3 วินาทีเลือกข้อแรกนะครับแล้วผมก็เลือกกดโอเคไปครับผมฟึบ กด next ไปครับปุ๊บ ตกลงนะโอเคไปครับผมนี่เรียบร้อยแล้วได้แล้วมั้ยกดดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเราได้จริงหรือเปล่านะครับนี่ผมได้เจ้าตัวนี้มันจะขึ้นมาตรงนี้นะครับ เป็นมันจะบอกเลยฮะว่าเป็นลด fix cast time 0.3 วินาทีถูกต้องนะฮะอย่าพลาดนะครับกดพลาดนี่คือจบชีวิตเปลี่ยนอนาคตไม่มีนะฮะ <laughs> และนี่ก็คือรถ fix ที่หลายๆคนรอคอยนะฮะแต่ไม่รู้จะถูกลอยคอหรือเปล่านะอันนี้ก็ไปว่ากันในอนาคตนะครับสำหรับใครที่ต้องใช้รถ fix โดยที่งบประมาณถูกๆนะครับตัวนี้ก็เป็นการตอบโจทย์นะแต่อย่าลืมนะไม่สามารถเดลได้แล้วนะครับ แต่เราสามารถจะโยนเข้าคาฟ้าแล้วก็สลับผลัดเปลี่ยนไปตัวอาชีพอื่นใช้ได้นะฮะ อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าคลิปสั้นขยันซอยนะครับสำหรับการออฟ costume ล่าสุดเลยนะครับที่ทุกคนสามารถทำได้ด้วยงบประมาณประมาณสัก 2,000 บาท รีบใช้ก่อนวันที่31ธันวาไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาจะเอา NPC ออฟออกไปนะฮะเพื่อนๆก็ไม่สามารถออฟได้โอเคเพราะฉะนั้นถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ไม่มากก็มากน้อย ก็ฝากกดถูกใจคอมเมนต์ร่วมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอทุกคนโชคดีครับ